นี้ความเห็นที่มีต่อประเด็นต่างๆที่พูดก่อนหน้านี้นะครับ ก็ ควรจะโน้ตไว้ว่า ลักษณะของ การหล่อลื่นเนี่ยนะครับ ในสภาพการทำงานจริงเนี่ย มันก็สามมันสามารถพิสูจน์ได้ จาก การจากประสบการณ์จริง หรือจากการทดสอบ เอ่อ เรียกว่าใช้งานในตลอดอายุการใช้งานจริงๆเท่านั้นนะครับ ก็คือ ก็คือต้องใช้จริงแล้วก็ ดูสภาพจริงๆเท่านั้นแหละถึงจะรู้ว่าจริงๆแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเนาะ ซึ่งเขาก็บอกว่าเอออันนี้มันก็ ขอ มอบความดีความชอบนะ tribute นี่ก็คือเหมือนกับการ อ่าอย่าง อย่างคอนเสิร์ตที่มันเป็นแบบเอ่อ pay tribute to อะไรแบบนี้เป็นคอนเสิร์ตที่แบบ เพื่อระลึกถึงศิลปินที่ยิ่งใหญ่บางคนอะไรอย่างเงี้ยนะก็อาจจะใช้คำว่า tribute เนี่ยอันนี้เขาก็ใช้คำประมาณว่ามันก็ต้องยกย่องนะครับให้กับความพยายามทางวิศวกรรม ของผู้ที่สร้างคอมเพรสเซอร์นะครับ แล้วก็ผู้ที่ติดตั้ง ระบบนะครับ ที่ทำให้การเปลี่ยนนะครับ การเปลี่ยนผ่านมายัง เอช เอฟ ซี แล้วก็น้ำมันที่เป็นโพลีเอสเตอร์เนี่ย มัน very smooth อ่ะมันก็แบบโอ้นิ่มนวลมากนะครับ แล้วก็เป็นกระบวนการที่ไม่มีปัญหาเลยนะครับ เขาก็ขอบคุณผู้ผลิตขอบคุณผู้ติดตั้งนะที่ทำให้การเปลี่ยนผ่าน นะจากสารทำความเย็นเก่ามาเป็นสารทำความเย็นใหม่กับน้ำมันคู่ใหม่เนี่ยเป็นไปอย่างราบรื่น ความเสถียรทางเคมีนะครับ ก็จำเป็นจะต้องมีมากพอนะครับ กรณีที่มันมีความชื้นนะครับหรือว่ามีอากาศ ปนเข้าไปในระบบ นะครับ ถึงแม้ว่า โดยจุดประสงค์แล้วเนี่ย เราจะต้องเอาพวกสิ่งปนเปื้อนพวกนี้ออกจากระบบอยู่แล้วแต่ว่า ใช่ไหมโลกมันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม มันก็ย่อมมีความผิดพลาดเกิดขึ้นได้จะมีรอยรั่วรอยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ อย่างน้อยๆมันก็ต้องมีการเตรียมรับสภาพนะเพราะฉะนั้นเสถียรภาพทางเคมีนะครับความเสถียรทางเคมีเนี่ยกรณีที่มีสิ่งปนเปื้อนเข้าไปปนเนี่ย ก็ ก็ต้องมีการวิเคราะห์วิจัยแล้วก็เตรียมพร้อมเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ trace คือการสืบค้นนะครับ การสืบค้นเนี่ยในการทำงานเนี่ย ก็ เอ่อเดี๋ยวนะประโยคนี้มันหมายความว่าอะไร อืมตรงนี้น่าจะประมาณว่า คล้ายๆตอนที่เราทำงานจริงๆอ่ะเราก็ควรจะมีการ เก็บบันทึกข้อมูลบันทึกปัญหา ลักษณะของปัญหาเนี่ยเอาไว้ ด้วยนะครับเพื่อ ในอนาคตอ่ะนะครับเพื่อในอนาคตเนี่ย มันจะได้ trace back ก็คือจะได้สืบค้นไปได้ว่า เอ่อเพราะเราทำงานแบบนี้ปัญหาเลยเกิดแบบนี้เนี่ยนะก็จะบันทึกสภาพการทำงานไว้ พอเกิดปัญหาปุ๊บมันจะได้สืบย้อนกลับมาได้ว่าเออต้นเหตุมันน่าจะเกิดจากอะไรบ้าง แล้วก็จะได้ เอ่อในอนาคตก็จะได้ออกแบบเพื่อป้องกันอะไรต่อไปนะครับ มันก็จะคล้ายๆกับเหตุการณ์เก่าเมื่อกี้ที่ว่าถ้าเรามีข้อมูลเยอะพอเนี่ยการเปลี่ยนผ่านการเปลี่ยนแปลงมันก็จะได้ smooth นะครับจะได้ ไม่มีปัญหา อืมอันนี้ไปอีกประเด็นหนึ่งละ การเกิดโฟมนะครับการเกิดฟองที่มันมากเกินไปเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่เราไม่ต้องการนะครับ เอ่อ เอ่อมันจะเกิดในจังหวะที่ มีการปล่อย สารทำความเย็นเร็วเกินนะครับ ตอนที่คอมเพรสเซอร์มันสตาร์ทนะครับ แล้วก็ตอนที่ ความดันใน crankcase เนี่ยนะครับ มันลดลงนะครับ เพราะว่าเนื่องจากมันก็จะมีแนวโน้มที่จะทำให้เกิด การสูญเสียน้ำมันนะครับ ไปยังตัวระบบนะ พอมันมี น้ำมันน้อยลงมีสารทำความเย็นเข้ามาปะปนมากขึ้นเนี่ย ก็จะเกิดฟองได้ง่ายขึ้น อันนี้เป็นสิ่งที่เราไม่ต้องการนะครับ แต่ว่า some foaming นะครับแต่การเกิดฟอง ในบางจังหวะนะครับ เช่นในช่วงที่เดินปกติเนี่ย มันก็มีส่วนช่วยนะครับ ในการกระจายน้ำมัน ไปยังคอมเพรสเซอร์แล้วก็สามารถช่วยลดเสียงได้ด้วยนะ นั้น เอ่อไอการเกิดฟองเนี่ย ตรงเนี้ยเขาก็อธิบายว่ามากเกินไปก็ไม่ดีนะครับ แต่ว่าไม่มีเลยก็ไม่ดีการเกิดฟองบางบางจำนวนหนึ่งเนี่ยที่มันพอดีพอดีเนี่ย มันก็มีข้อดีอยู่ นะครับ โอเค ก็จบหัวข้อ ห้าจุดสอง นะครับ เดี๋ยวเราไปต่อที่หัวข้อ ห้าจุดสาม